สูงไหม
ไม่สูง
ไม่
เล็กกว่า iPad ปะ
no
no
ไม่
เท่าแมว
ใหญ่กว่า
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 เท่าหมา
ใหญ่
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
กว่า
แต่เราก็ไม่รู้หรอกเราไม่เคยมาเปรียบเทียบกันหรอกอะ
เออใหญ่กว่า
เออใหญ่กว่า
เท่าไอ้ไข่ต้มปะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อุ้ย
ใหญ่
ตันเลยกู
ขายยังไหนครูดูภาพสเก็ตมึงดิมึงหันไปดูดิเออเออ
เฮ้ยตัวมันถ้าเรากด YouTube เนี่ยเสียงออกจากตัวมันใช่ไหม
เออ
ใช่ ชื่ออะไรนะชนรถไฟ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในบาร์
เอียเอียโย
ไม่ใช่
อะไรวะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ E-Ly Game
Game
ไป
ดู
ไปอย่างเดียว
โอเค เกมที่เราจะเล่นกันวันนี้นะคะคือเกมทายคำบนหัวเดี๋ยวเราจะมี keyword อยู่ในตะกร้านะคะแล้วก็จะมีคนที่ถามคำถามว่า ใช่สิ่งนี้หรือเปล่าใช่แบบนี้หรือเปล่าใช่แบบนั้นหรือเปล่าคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะนี้นะคะมีตอบแค่ว่าไม่ใช่ใช่
อืม
หรืออาจจะเท่านั้นทายไปจนถูกถามไปจนคิดว่าตัวเองได้คำตอบที่ถูกใจคิดว่าตัวเองได้คำตอบในใจแล้วแล้วค่อยตอบมันออกมาโอเคใครจะเริ่มเป็นคนแรกครับผมกำแบ
พี่บอย
เออ
พี่บอยเอาไล่ตามอายุไล่ตามอายุ
พี่บอย เอาอายุมากสุด
ไล่ตามอายุ
โอ้
เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่พี่บอย และเด็กอายุที่ต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะเพราะว่าคลิปนี้จะมีทั้งคำหยาบคายไอ้ไอ้ นู่นนี่นั่นเยอะ
ผมไม่พูด
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีขี่จักรยานในการรับชมด้วย
ใช่ขี่ไปนู่นเลย
ขี่ไปนู่นเลย โอเค ไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวเหมยจะเป็นคนจับ keyword ให้คนถามนะคะคำที่พี่บอยได้
จัดมา
แปงแปงแปง
พี่บอยหลับตา
เอ้า อ๋อฉันต้องไม่เห็น
พี่บอยหลับตา
โอ้โห
คำนี้ค่ะ ติ๊งติ๊ง ใส่ใส่ไปเองด้วยเฮีย
อืม
อ่ะพี่บอยเริ่มถามได้ค่ะ
ได้ เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช
เฮ้ย่เป็นสิ่งของ
ใช่
เอาละแคบแล้วแคบแล้ว
คือไม่แคบอ่ะ
มีอยู่ในบ้าน
ใช่
มี
ใช่
ไอ้แคบเข้าใหญ่เลย
เออใช่
อยู่ในห้องครัว
ไม่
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 ห้องน้ำ
ไม่
ไม่
no
อืม
<laughs>
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่
ใช่
อ่าใช้ไฟฟ้าแล้ว ทำให้เราเย็นใช่ไหม
อืม
ไม่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เครื่องต้มน้ำ
ไม่ใช่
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 อันนั้นมันอยู่ในครัว
อะไรยังไม่ตอบ
โอ้
ไม่ใช่
อุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในบ้านอุปกรณ์ไฟฟ้า
จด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  จด
ขนาดใหญ่ไหม
ไม่
ไม่
เท่าไหร่เท่านี้ไหมเท่านี้เลยไหม
ไม่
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 ใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่
ไม่
เป็นสิ่งที่ฉันถืออยู่ในมือไหม
ไม่ใช
ไม่
เอาละ
่
โอ้กะฟุกขนาดนี้อ่าขนาดเล็ก
<laughs> จนจน
แคบแล้วแคบแล้วแคบแล้ว
ประมวลผลประมวลผล
เออถามเยอะ
เออ บ้านทุกคนมีใช่ไหม
มี
มี
เฮ้ยบ้านทุกคนมีด้วยใช้ทำให้ผ้าเรียบไหม
ไม่ใช
ไม่
ไม่ใช่
่
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่อันนั้น แต่
ไม่รู้จะถามอะไร
เวลาใช้มันมีเสียงไหม
มี
มี
มีเสียง เวลาใช้มันมีเสียงใช่ไหม
แล้วแต่
เออก็แล้วแต่ว่าวะ
เออ
ถ้าเรากด YouTube เนี่ยเสียงออกจากตัวมันใช่ไหม
เออ
ใช่
ไอ้เฮ้ย ทำยังไงให้มันแคบ
โอ้ย
มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมแหละ
ใช่
ส่วนมากสี่เหลี่ยม
ใช่
มีวงกลม
ไม่ใช่แล้ว
เออ
ๆมีวงกลมๆแบบเวลามันสั่นอ่ะตึงๆๆกลมๆตรงกลางอ่ะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มีปุ่มปรับ
เอ้ยคนละอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อืม
อ้าว
โห พี่บอย อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ดูว่าถูกเยอะ
ก็ส่วนมาก
สี่เหลี่ยม
ใช
ส่วนมา
สี่เหลี่ยม
่
กส่วนมากอืม
ใช้คู่กับ ซี พี ยู ไหม
ไม
ไม่
ไม่
่
พี่บอยลองวาดรูปสี่เหลี่ยม
เออ
ครับ เอ่อมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไหม
ใช่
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 มีรีโมทไหม
ไม่
ไม่
เฮ้ย อะไรวะ ใส่ซีดีใส่เทปอะไรไหม
ไม่
ไม่
ไม่ใช่
มึงกูไม่ได้ยินคำว่าเทปนานมากเลย
เออ
ไม่เทปบ่งบอกถึงอายุ
ใช่เ
แล้วเข้า YouTube มีเสียงคืออะไรวะ
เอ้าเข้า YouTube มีเสียงไหม
ไม่ใช่คอมพิวเตอร์
พี่บอยมันง่ายมากเลยนะ
เข้า YouTube มีเสียงสี่เหลี่ยมอืมใกล้เคียงแล้วนะ
เออ
อืม
มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ มันเล็กกว่าคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช
เล็กก่ว่าก็เล็กกว่า iPad บอกไปแล้ว
อืมใช
เออไม่โจทย์
่
ก็พี่บอกว่าเล็กกว่าสิ่งนี้ไหมหนูบอกใช่เล็กกว่า
โอ้
iPad
อ๋อเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ใช้โทรออกได้
ใช่
เออ
โอ้ย
ถ้าได้คำตอบแล้วพูดเลย
ต้องบอกยี่ห้อด้วยป่ะ
ไม่ต้อง
นะ ขอตอบแล้วกัน
อ่า
โทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
ใช
เรียบร้อย่
คำตอบพี่บอยก็คือโทรศัพท์
เก่งมาก
นะ
ไปวนอยู่กับเทปกับซีดีกับคอมพิวเตอร์กับลำโพงมีปุ่ม
กับอะ
ตอนแรกคิดว่าลำโพงไง
กับอะไรที่มีอายุ
เทป
ไปวนกับอะไรที่แบบคาสเซ็ตอะ
มีอายุเออ
คนต่อไปจะเป็นฉัน
เดี๋ยวคอยดูกิฟต์แค่นี้เองอยู่ใกล้แค่มือเนี่ยเดี๋ยวคอยดู
มันคิดไม่ออก
ฉันเล่นเอง
โอเคต่อไปเจนนี
ฉันอ่ยากเล่น
อ่ะ
คนต่อไป
keyword ของเจนนี่จับให้เลยอันใหญ่สุดเลย
ตาแล้ว
อ่ะหลับตา
โอ้ย
อุ๊ย
keyword เจนนี่คือคำนี้
อ่า
อ่ะนี่นะจ๊ะ ลืมตาได้อ่ะถามได้
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
เอ่อ
อ้าวทำไมลังเลล่ะ
ถ้า
อืม
ก็
ก็อาจจะ
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแหละ
อืมสิ่งมีชีวิตแหละ
อืม เพราะว่ามัน
ไม่มีชีวิตอยู่
อืม
กินได้ไหม
ใช่มันมีชีวิตฮะ
กินได้ไหม
no
no
ไม่ได้
หายใจไหม
หายใจ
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 ดิมันคือสิ่งมีชีวิต
เอ้ยไม่ไม่ไม่หายใจ
อ้า
เอาเอาถามความเห็นต่างเลยกันหายใจไหม
โกหก ไม่
พี่บอย
มันก็น่าจะน่าจะแล้วกันน่าจะหายใจ
อ่ะแต่แต่ก็ใช้ว่าไม่เจนไอไอไอกีว่าไม่
มีชีวิต หายไม่หายใจส่วนมาก
อืม
ไม่
ไม่
เดี๋ยว
มีชีวิตมีชีวิตแต่ไม่หายใจ
เดี๋ยว
เออ
ส่วนมากยังโคตรยากเลยสัตว์
ไอ้ชัด
หาต่อหาต่อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ความเป็นจริงคือสิ่งสิ่งมีชีวิตคือหายใจได้นะแต่ว่าอันนี้อะไรนะเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่าไม่หายใจ
ส่วนใหญ่หายใจไม่ได้
กินไม่ได้
อ่าหาต่อ
ใช่
กินไม่ได้ มีชีวิตไม่หายใจเป็นยังไงวะไอ้เหี้ย
เอออันนี้
หาต่อหาต่อ
เป็นสิ่งของไม่ใช่เป็นมีเป็นสัตว์
อืม
มีเขาไหม
ไม่
ไม่มี
มีหางไหม
มี
หางมีมีหางมีชีวิตแต่ไม่หายใจ
มี
แมว
เอ่อ
เกือบอะแต่ว่าไม่ถูกซะทีเดียว
ใช่
สปีชีส์คล้ายคล้าย
ใช่
คิตตี้
คล้าย
no
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าก็มาถูกทางนะ
ก็คล้าย
อ่าสปีชีส์
แคบลงละคล้ายแมวเป็นสัตว์กินไม่ได้
อาจจะสัตว์ก็ได้
อ้าวแล้วมันไม่หายใจเฮียมันจะเป็นสัตว์ได้ยังไงวะไอ้เฮีย
ถามเยอะ
แต่ไม่เคยถามว่าไม่เคยถามนะว่ามัน
เสือ
ๆฮะไม่
หายใจหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช
มึงอ่ย่าเพิ่งตอบมึงถามก่อนไอ้เหี้ย
มีสี่ขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่สีขา
บนตัวมีลวดลาย
อื
มี
ม
มีแหละ
ถือว่ามี
อ้าว
ไม่มีนะ
ไอ้ไรวะ
อะไรวะ
สูงไหม
ไม่สูง
ไม่
เล็กกว่า iPad ปะ
no
no
ไม่
เท่าแมว
ใหญ่กว่า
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 เท่าหมา
ใหญ่
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
กว่า
แต่เราก็ไม่รู้หรอกเราไม่เคยมาเปรียบเทียบกันหรอกอะ
เออใหญ่กว่า
เออใหญ่กว่า
เท่าไอ้ไข่ต้มปะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อุ้ยเท่าช้างปะ
ไม่
ไม่
เล็ก
เล็กกว่าช้าง ชิบหายแล้ว
ถามให้แคบอีกหน่อยนึงหนังเหนือมั้ง
มีสีไหม
มี
มี
สีชมพู
ไม่ใช่
no
ไม่ใช่
สีดำ
ไม่
ไม่ใช่สีดำมีบนตัวมัน
ไม่
มีอยู่มีนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อะมี
เออ
คล้ายแรดปะ
ไม่
ไม่เลย
ไม่
คล้ายหมูเด้ง
ไม่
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 กูบอกว่ามันคล้ายแมว ไอ้สัตว์ มึงก็ยังไปอันอื่น
เออ สปีชีส์คล้ายแมว
มันมีอะไรที่คล้ายแมววะ
มี
มึงถามอีก
นี่
ที่ไม่ใช่เสือ
เกือบแล้วอีกนิดนึง
ตีวงก่อนคล้ายเสือ
ตี
ขายแมวไปเสืออีกอะ
ทำ จะขายแม
คล้ายเสือ
ว
และแมว
เออ
ป๊าบมีขนาดใหญ่ใหญ่กว่าหมาอีก
ใช่
เออถ้าที่เห็นน่ะมันใหญ่กว่าหมา
อืม
ยาก
ตันเลยกู
มึงถามต่อเมื่อกี้
เอ่
เออ
อ
ถามแบบ
ถามต่อ
ที่เท้ามันอะมีห้านิ้ว
ไม่มี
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 ไม่มีนิ้ว
มีนิ้วปะ
ไม่มีนิ้วด้วย
ไม่มี
ไม่มีไม่เคยเห็นนิ้วมันเลย
ไม่มีนิ้วเลย
มีหูไหม
มี
ไม่มี
เคยมีเคยมีหู แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เอ้าเหี้ย
บางจังหวะ บางจังหวะเห็นหู
อ๋อ
ต้องบอกว่าบางจังหวะมันเห็นหู
อะไรวะ
เมื่อก่อนนะ
หรอไม่ไม่เคย
เออมันเคยมีหู
แล้วใช้คำว่าเมื่อก่อนด้วย
เมื่อก่อนมันเคยมีหู
เออ
เมื่อก่อนเคยมีหูแล้วตอนนี้ไม่มีหู
อืม
ไม่มี
นิ้วเท้าก็ไม่มี
ตัวเหี้ยเลย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเสือกไม่หายใจด้วย
มันบอกไม่ถูกว่ามันหายใจมันไม่เคยถามอ่ะ
ท่าทางการยืนเหมือนแมวกับหมาปะ
ไม่
ไม่
ยืนสองขาเหมือนคนปะ
เหมือน
ใช่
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 ยืนสองขา
ไม่มีนิ้วเท้า
หัวกลมๆ
เออใช่
ใช่
กลมก๊อกเลย
กลมใช้คำว่ากลมก๊อกเลย
เดี๋ยวสเก็ตภาพก่อนแป๊บนึง
ขอดูภาพสเก็ตได้ไหม
ขอสเก็ตภาพก่อนนะคะปึ๊บกินไม่ได้โอเคกูตีวงแคบแล้วเราจะใช้ keyword ก็คือคล้ายเสือและแมว
เออ
ปั๊บใช่ปะ
หัวกลมไม่มีไม่มีนิ้ว
ไม่มีนิ้ว
หัวกลม
ไม่มีนิ้ว
ลำตัว เรียวบาง
กลม
เรียวบาง
ไม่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 
ถือว่าเรียวบาง
ไม่ไม่เลียวอ่ะ
ไม่เลี้ยว
มันตรงเลยไงตรงอย่างเดียวเลยตัวมันอ่ะ
ไม่
กลม
ไม่กลมใช่
ไม่มีเอว
เป็นวงกลม
เออเออ
กลมใช่ต่อต่อตัวอีกหนึ่งอืม คล้ายยังไหนครูดูภาพสเก็ตมึงดิมึงหันไปดูดิเออเออ
เฮ้ยตัวมัน
หูอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง
ไม่เมื่อก่อนเคยมี
เออเมื่อก่อนเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีนิ้วเท้า
ไม่มีนิ้วเท้าไม่มีมีนิ้วมือปะ
มี
ไม่มี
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 มีมือมีเท้าแต่ไม่มีนิ้ว
ไหนดูหันไปดู
แต่ตัวมันไม่ตัวมันไม่กลมมาก
มีกระเป๋าด้านหน้า
<laughs>
ฉันรู้แล้ว
มึงถามเลยว่า
เก่งมาก
โดเรมอนใช่หรือไม่
ใช่
ภาพสเก็ตของฉัน
เก่งมาก
เออวิธีนี้ได้ผลก็คือต้องสเก็ตภาพ
คือ ก็คือ
อ่า
ที่ถามไปเมื่อกี้คือมีชีวิตใช่ไหมก็ที่ตอบว่า อาจจะมีหรือไม่มีคือมันอยู่ในการ์ตูนด้วยบ้างนะคะว่าหายใจหรือไม่สำหรับกูอ่ะกูรู้สึกว่าโดเรมอนอ่ะเป็นหุ่นยนต์แต่พี่บอยมันก็มีชีวิตนะอยู่ในอยู่ในการ์ตูนทีเนี้ยมีหูไหมเมื่อก่อนโดเรมอนอ่ะมีหูแต่ในเนื้อเรื่องอ่ะก็คือหนูอ่ะมันกินหู
เออ ก็ไม่เคยถามอ่ะ เอออยู่ในหนังอ่ะ
เอาเหรอ
เออมันก็เลยไม่มีหูแล้วมันกลัวหนูมาก
เอาเหรออ๋อ
อืมแต่มันเป็นสปีชีส์เดียวกับแมวเพราะมันรักแมวมันเห็นแมวตัวเมียแล้วมันแบบว่าชอบ
มันไม่มีนิ้ว
เออแล้วจริงๆอ่ะ
มันไม่มีนิ้ว
คือคิดอะไรไม่ออกที่ตอบว่าแมวไหมอ่ะคือไม่รู้เลยนะคือแบบตัวเองเลี้ยงแมวไงกูเลยเอาของใกล้ตัวก่อนแมวไหม
เออมันสปีชีส์เดียวกับแมว
เออโอเค
โอเค คนต่อไป ฉันเอง
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เจนนี่จะเป็นคนจับฉลากให้เหมยลี่นะคะ
บังคับบนหัว
คำบนหัวของเหมยลี่หลับตา
หลับตา
ก็คือโห
อ๋อ
รับตาก่อนนะรับตาก่อนนะ
ยาก ยากเหรอ
คำนี้ค่ะ
เออ
มาหลับลืมตาได้เลยจ้ะ
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ใช่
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 มีสองขาใช่หรือไม่
ไม่
ก็แล้วแต่ปะ
ไม่
ไม่
ทั้งสองขาทั้งสี่ทั้งสี่
ไม่เออมันต้อง
ไม่
ขา
ไอ้นี่เนาะเออไม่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 แต่บางอันนี้มันก็อันนี้นะ
สองขามีทั้งสองสองขามี
อืม ใช่
สองขามันก็มันก็มี
อ่ะใช้คำว่ามี
มันก็ลงเหมือนเดิมใช่ปะ
อันนี้อยู่นะเออมันก็
ไม่มันสองเลย มีมีมีสองขา มีมี
มีสอง
บางทีก็สองบางทีก็สี่
เออ
อืม
เออโหเกยแล้วไกลแล้ว
ใกล้อยู่นะ
ถามต่อ
ใช่หรอ
ถามต่อเลย
มีขนไหม
ไม่มี
ไม่มี
น่าจะมี
น่าไม่มีเปล่าพี่บอลเออหรือ
อาจจะมีบ้างเล็ก
จะมี
หรืออาจจะวะ
น้อย
เป็นตัวละครใช่ไหม
ใช่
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 เป็นการ์ตูนใช่ไหม
ใช่
ก็มีการ์ตูนก็มีก็
ก็ก็เป็นแล้วอืมก็ก็
เออ
มีการ์ตูนก็มีการ์ตูนก็มี
มี อืม
ตัวเป็นเหล็กใช่ไหม
ไม่ใช
no
่
ใช่
หน้าเหมือนคนใช่ไหม
ไม่เหมือน
ไม่
ไม่ใช่
หน้าเหมือนหนูไหม
ไม่
ไม่เหมือน
ไม่
เหมือนเมียแคทไหม
ไม่เมียแคทคืออะไรอ่ะ
ไม่
มันยืนสองขาเนี่ยแค่
เอ่อหัวมีลักษณะกลมใช่ไหม
ไม่
บางตัว
บางอัน
ก็แล้วแต่
บางตัว
เออ
ละมั้ง
บาง
เออ
บางตัว
อืมก็แล้วแต่ละมั้ง
ไม่มีขนด้วยเฮียไม่มีขน
อาจจะมีบ้าง
อาจจะมี
อาจจะมีก็ได้
มีบ้าง
มีบ้างแหละมั้ง
อืม
ตอนนี้ภาพที่เห็นคือไอหมาในอ่ะมีหนังมั่งมีขนมั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ยืนสี่ขาบ้างยืนสองขาบ้างหัวไม่ได้หัวกลมด้วย
ไม่ใช่
อืมบางบางบางตัวก็หัวกลม
น่าจะบางตัว
มันแล้วแต่
เออก้ำกึ่ง
ใช้ลักษณะเป็นตัวเวลาเดินเดินสี่ขาไหม
แล้วแต่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ว่าเดินสี่ขาก็ได้สองขาก็ได้
อืม
ลำตัวเป็นวงรีไหม
เป็น
แล้วแล้วแต่
บางตัวเหรอไม่รู้บอกไม่ถูก
เออ
ตอบไม่ถูกอ่ะ
หัวกลมมั่งสามเหลี่ยมมั่งเอ้ย
ไม่มีหรอกสามเหลี่ยม
หัวสี่เหลี่ยมเหรอ อ่าบนตัวมีลายไหม
มี
มี
ก็มีแหละ
อืม
ลายเหมือนเสือไหม
ไม่
ไม่
มันไม่ได้ลายแบบลายเจาะ
เออไม่
มัน
เจาะจงอ่ะ
ไม่ได้ลายชัดเจนอะ
มัน บาง
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมี
ม
เคยมี
เคยมีชีวิตอยู่ด้วยเหรอ
ใช่
เอ่อมีรูจมูกสองรูใช่ไหม
ใช่
ใช่
ส่วนมากใช่
มีหางไหม
มี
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 เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม
ไม่
ก็มีทั้งสองอย่างอ่ะ
อืม
มันก็ลงน้ำได้
แล้วแต่สปีชีส์
เอ
เออใช่
อ
อืม
บาง
หมูเด้งเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่
่
หมูได้ไม่มีขน
ก็มีขนหลอมแหลมแบบที่มึงบอก
อ๋อเออว่ะ
เออเออขนคล้ายๆแบบนั้นแหละหนูว่านะหนูคิดว่าแบบนั้น
ขน
เดานะ
มีงวงไหม
ไม่มี
บาง
ไม่มี
บางบางบางตัวเลยอ่ะมีถ้าถามว่ามีมี
สัตว์อะไรที่ยืนสองขาได้สี่ขาได้มีขนหลอมแหลมมีหูไหม
มีบางตัว
มีมีมีปะวะ
สัตว์อะไรเดี๋ยวมีหูเดี๋ยวไม่มีหูวะแต่ว่าเป็นตัวละครในการ์ตูนด้วยเหรอ
มันบอกไม่ได้มันมันมันมีเยอะอ่ะ
ใช่
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหม
ก็น่าจะอยู่ทุกสัญชาตินั่นแหละ
ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นไหมแต่ว่ามีนะ
เออ
อยู่ทุกสัญชาติเลยเหรอ
เออ
ก็แล้ว
ใช่
ใน Netflix มีไหม
แต่ มี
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 ใน Netflix มีด้วยแล้วก็มีตัวละครจริงๆอยู่ในชีวิตด้วยเหรอ
ไม่มีแล้ว
แปลงร่างได้ไหม
แต่ก่อน
เมื่อก่อน
เคยเมื่อก่อนเคยมีในชีวิตจริงของเราแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เคยมี ไม่มีแล้ว
เออ
การ์ตูนอะไรที่เมื่อก่อนเคยมีในชีวิตจริงของเราแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออตอนนี้ไม่มีถ้าถามมาตอนนี้ไม่มี
ใช่
เฮียอะไรวะเนี่ย ตัวเฮียอะไรวะในตัวการ์ตูนเนี่ยเพื่อนในกลุ่มมันอะเยอะไหม
โอ้
เยอะ
เยอะ
มาเป็นโอ้มาเยอะมาเยอะ
เออฝูงอ่ะ
การ์ตูนยุคเก้าสิบใช่ไหม
ไม่
ทุกยุคมีทุกยุคมี
อืม
ตอนนี้ก็ยังมีคนดูอยู่ไหม
เกี่ยวเกี่ยวกับ เออเกี่ยวกับมันมีทุกยุคมีทุกยุคเลยทุก
ทุกยุคเลย
มีทุกยุค
ยุคเลย
เออเด็กๆก็น่าเด็กๆก็น่าจะดูเลยเนาะเออ
มีทุกยุค เด็กชอบ
เออ
เป็นรถไฟใช่หรือไม่
เออนั่นไง
no เป็น
เป็นสิ่งมีชีวิต
เป็นสัตว์จังหวะ
ไม่
เอ้าก็รถไฟอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช
ชื่ออะไรนะรถไฟ
่ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าไม่
เอียเอียโย
ไม่ใช่
อะไรวะ ทำไมมันยากจังวะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไหม
ไม่
ใน Netflix มีซับไทยไหม
มี
ตอนนี้
มีมีมี
มี
กูมาถูกทางใช่หรือไม่
มีพรรคไทยด้วย
ใช่
อ่ะแล้วถ้าถามใน part ของความเป็นคนที่เป็นชีวิตอยู่จริงๆเมื่อก่อน
เออ
คือคนแบบนี้เลยเหรอใช่หรือไม่
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
โอเคมีชีวิตจริงเป็นตัวสัตว์แต่พออยู่ในการ์ตูนเป็นการ์ตูนสัตว์
เออ
ที่ยืนสองขาด้วยยืนสี่ขาด้วยในชีวิต
เออ
อืมแคบแล้วแคบแล้ว
จริง ในชีวิตจริง
ไม่มีแล้ว
ตัวไม่มีแล้ว
เออ
อืม
ก็แต่ก่อนเคยมีไง
ก็จะก็บอกอยู่ว่าแต่ก่อนเคย
ก็บอกว่าแต่ก่อน
อ๋อ
มี
เคยมี
เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช
ใช
่
งั้นก็เป็นได่โนเสาร์มีขนหลอมแหลมหนังเหมือนหนังช้างใช่หรือไม่
ใช
เออ่
ตัวสีเขียวใช่หรือไม่ ในการ์ตูน
เออ
อ๋อ ในการ์ตูนมีในการ์ตูนมี
ก็มันก็ถ้าในการ์ตูนส่วนมากสีเขียว
อ่ะ
อะ อย่างนี้ใช่หรือไม่
อ๋อแขนมันเหรอแขนมันเหรอประมาณนั้นแหละ
แขน อ่าทีเล็กใช่หรือไม่
ไม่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 
กูเอาไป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 
ไม่เจาะจงไม่เจาะจง
เออ
ไม่เจาะจง
ไดโนเสาร์ใช่หรือไม่
ใช่
ตอบเปล่า
เอา
ตอบเปล่า
ตอบ
อันนี้เป็นคำตอบไงไดโนเสาร์ใช่หรือไม่
ใช
ใช่
่
ไดโนเสาร์
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
นี่กูว่ากูก็ลืมเขียนหางแล้วนี่ถ้ามีหางปุ๊บ
แล้วแล้วแล้วพี่เจนี่บอกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตรงไหน
เว้ย
ไม่ถ้า
นี่ถ้ามีหางปุ๊บเป็นไดโนเสาร์ไหม
ใช่ไง
ถ้าคำว่าสัตว์เคยมีอ่ะน่าจะนึกออกนะนะตอนแรกอ่ะ
เออ
ตอนแรกหนูคิดว่าพี่เหมยนึกเป็น
มันเคยมี
คิดไม่ออก
แมมมอสแน่เลย
ไม่ไปเรื่อยเลยหัว
ไม่มึงคิดว่าเป็นลิงเป็นช้างใช่ไหม
ตัวเฮียเต็มหัวหมด
เหมือนกูแหละไอ้เหี้ย
มันมีทั้งการ์ตูนมีทั้งหนัง
ของใหม่ของกูนี่แบงค์มากเบอร์ มีหายใจไม่หายใจไอ้เหี้ย
แล้วจะบอกว่าเออ
ตัวเหี้ยอะไร
เบสสีหลักจะเป็นสีดำสีเทาก็จะจะนึกง่ายเกินไป
หลับตา คำที่กิบได้คือคำนี้
ยากจัง
เออ
อุ้ย
ก็ไม่ยากหรอก
ลืมตาได้ยัง
อยู่ที่มันจะหา
ลืมตาได้เลย
หาคำถามถูกป่ะ
มีชีวิตไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
สีอะไร
มีหลายสี
มีหลายสี
อืม
มีหลายสีใช่ไหม
อืม
ไม่มีชีวิตเป็นการ์ตูนไหม
อืม
ไม
ไม่ใช่
่
อยู่ในชีวิตจริงใช่ไหม
อยู
มี
อยู่ในบ้านเราไหม
่
มี
มี
ในบ้านมี
เออแต่มันง่ายนะง่ายกว่าเราเนาะ
ง่ายง่ายง่าย
เออ
อืม
มีหลายสี
ใช่
อืม
เออ
เราไว้ใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใส่ใช่ไหมมันคือของใช้
ใช่
ใช่
ของใช้
อืม
เออ
ของเหลวไหม
ไม่เหลว
ไม่
ไม่เหลว
แข็ง
แข็ง
แข็งเลย
แข็ง
อยู่อยู่ครัวไหม
ไม่อยู่
ไม่
ไม่มี
ห้องน้ำ
ไม่
ไม่
ห้องนอน
ไม่
ห้องไลท์
ห้องนอนก็อาจจะมีบางห้อง
อยู่
ห้องน้ำก็อาจจะมี
อืม
ทุกบ้านหรือว่าบางบ้าน
ก็บางบ้าน
บางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มี
บางบ้านมี เย็นไหม
ไม
ไม่เย็
่
ไม่เย็น
น
อืม
บางบ้านมีเหรอบ้านเรามีใช่ไหม
มี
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 ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ถือได้
ไม่ใหญ่กลางๆอ่ะ
ถือได้
ยกได้
ยกได้
ยกได้ยกได้เออไม่ใช่
ยกได้ ยกยกใช้ใช้คำ
ยก
ถือยก
ว่ายก
ยกได้ลักษณะเป็นรูปทรงอะไร
ไม่ตอบไม่
เอ้ย
ไม่ได้
ได้ มึงต้องถามกูสิ
ถาม
มึงเป็นครูไอ้เหี้ย
ทรงสี่เหลี่ยมไหม
ใช่เอ้
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ยก็เจอก็สี่เหลี่ยมมาแล้วเนาะ
อืมสี่เหลี่ยม
มีรูปทรงเรียว
ส่วนมากส่วนมากสี่เหลี่ยมส่วนมากสี่เหลี่ยม
ส่วนมากสี่เหลี่ยม
ส่วนมากสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าสี่เหลี่ยมด้านเท่า
ก็แล้วแต่
แล้ว
แล้ว
ป่ะ
แต่
แต่
อืมมีหลายขนาด
กูรู้ภาพสเก็ตเดอะดิกิฟ อ้าวก็ถือว่ามาถูกทาง บ้านกิฟไม่มี
บ้านกินไม่มีอ่ะ
บนห้องนอนมีไหมของพี่เหมยอะ
ไม่มี
ไม่มี
อะไรวะ
ง่ายปะล่ะ
อ๋อมันเคยเข้าห้องกูมันคิดว่าจะเป็นอันนั้นแน่เลยแต่ไม่มีแต่ไม่ใช่
อืมมีหลายสีด้วยบางบ้านมีเป็นของแข็งมีปุ่มไหม
มี
มี
มีปุ่มเปิดปิดใช่ไหม
ใช่
มี
มี
ปุ่มเปิดปิดเป็นลักษณะวงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยม
แล้ว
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 แต่
แต่
แต่แล้วแต่รุ่น
โอ้ย
บางทีก็เป็นไม่มีปุ่มก็มี
แล้วแต่ อืม
อืม
ไม่มีปุ่มก็มี
ใช่
ห้องหนูมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีก็บอกอยู่ว่าห้องเพลงไม่มี
<laughs>
เออไม่เอา
มีเสียงไหม
มี
มีเสียงออกมาใช่ไหมไม่มีภาพ
มี มี
มี
มีดิ
บางบ้านมีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแสดงว่ามันมีทั้งสี่เหลี่ยมด้านเท่าทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่
ใช่
เออ
ต้องใช้คู่กันใช่ไหม
ใช่
มีคีย์บอร์ด
ใช่
ใช่
หนูรู้แล้วคอมพิวเตอร์
ใช่
ใช่ เฮ้ยกิฟเร็ว
นี่มันได้
ง่ายจังวะ
ว่ะ
มันได้คำง่ายอ่ะ
เออ
ไม่ง่ายนะ
โอ้โหแค่สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวขอแอบเลย
กูว่ากูยากสุดโดเรมอน
แล้วดู แล้วดูหนู
โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ทายคำบนหัว
จบเลย
สนุกนะเว้ย กูชอบนะเว้ย
เจ็บคอมากแหกปากอะไร
ชอบปะ
ได้อยู่
ได้ความรู้
เออสนุกดีนะ
ไม่รู้
ได้ความรู้เยอะ
อืม
ความรู้จักอะไรวะ โดเรมอนเหรอ
เออ
เออ
<laughs> โดเรมอนยากสุด
ไม่ความรู้จากที่โดเรมอนเคยมีหู
อ่
เออเออ
เอ
า
เออเออ
อ
เออ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น E-Ly Go หรือว่าเพจเหมยลี่ช็อปเสื้อผ้าสาวอวบสาวอ้วนนะคะ ใครที่หาเสื้อผ้าสาวอวบใส่ก็สามารถไปซื้อที่เพจเหมยลี่ช็อป big size เสื้อผ้าสาวอวบสาวอ้วนของเราได้นะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยชอบไม่ชอบยังไง ฝากบอกได้นะ หรือว่าอยากให้เราเล่นเกมอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ได้ทักมาบอกได้นะ
อืมทักมาบอกเลย
ได
คะ
้
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ